บทที่13 อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ สิปเน มิคทะเย ตตะโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะนะยิทัง รูปัง อปาทายะสังวัตยะ ละเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยสมาจโค ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาปาทายะสังวัตติ นะจะละภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะอิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะนะยิทัง เวทนาอปาทายะสังวัตยะละเพทะจะเวทนา เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สมาจโค ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอปาทายะสังวัตติ นะจะละภติเวทนา ยะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอปาทายะสังวัตต สังวัตยะละเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ตัสสะยสมา จักโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอปาทายะสังวัตติ นะจะละภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสังสุนะยิทัง สังขาราอปาทายะสังวัตยุง ละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเม สังขารามาอเหสุนติ ยสมาจักโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอปาทายะสังวัตตันติ นะจะละภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะนะยิทัง วิญญาณังอปาทายะสังวัตยะละเพทะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยสมาจักโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอปาทายะสังวัตติ นะจะละภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติกะกิงกะมัญญถะ ภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมมนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิมมัญญถะ ภิกขเววินเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ เวทนาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมินะ เอโสเมอัตตติโนเหวังพันเตตังกิมันยถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิมันยถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิ เอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิมันยถะภิกขเววิญญาณังนิจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตัสมาหิตะ ภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอจิตาวาปหิทาวาโอราริกาวามะ สุขุมาวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเลวะสันติเกวาสัพพะ เวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาชตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขมาวาหีนาวาปณิตาวายะเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุบันนังอจตาวาปหิทาวาโอราริกาวาสุขมาวาหีนาวาปณีตังวายันทูเรสติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังเอวังตัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปิ นิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทัง วิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติภุสิตังพรหมจริยัง กะตัง กะระณียัง นาปะรัง อิฏฐัตตายาติ ปะชานาตีติ อิทัมมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนา ปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะ ปะนะ เวยากะระณัสมิง ปัญญมาเน ปัญจวัคคียาภิกขูนัง อนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิ วิมุจจิงสุงติ คลิปถัดไปบทที่สิบสี่